วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะเป็นหนังสือ comic นะครับ Transformer นะครับ Dark of the Moon นะ ก็ไม่ใช่คอม Transformer ภาคล่าล่าสุดที่เพิ่งฉายไปนะ คือไม่ใช่ภาค The Last Knight ก็ที่สาเหตุที่มารีวิวก็เพราะว่าเมื่อกี้ผมไป เซเว่น อีเลฟเว่น มา ผมก็เฮ้อะไรวะ คุ้นๆ สี่สิบเก้า บาทครับ มันเป็น Transformer สี่เล่มจบชุดนะครับ ชุดที่หนึ่ง ราคาปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อ่าดู ราคาปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ พิเศษ สี่สิบเก้า บาท นะครับ ก็คือ comic สี่เล่มนะ comic พวกนี้เคยออกวางมาแล้วของบงกชนะเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว นะครับ แล้วเขาก็นี่ชุดที่สองนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ พิเศษเหลือ สี่สิบเก้า บาท นะ ก็เป็น เรื่องราวก่อนหนังภาคสามก่อน Dark of the Moon นะฮะ ที่บงกชพิมพ์ออกมานะ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละชุด นะครับ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับ Transformer Dark of the Moon Rising Storm นะครับ Shockwave วันนี้ชุดที่หนึ่ง Shockwave ผู้โหดเหี้ยมที่สุดใน Decepticon ได้เดินทางมาถึงโลก โดยทิ้งร่องรอยความพินาศไว้เบื้องหลัง ภายใต้คำสั่งของเมกาตรอน ผู้นำแห่ง Decepticon Shockwave บังคับให้ Starscream จอมวายร้ายส่งกองกำลังตามล่ามนุษย์ชื่อแซมวิทวิกกี้และเพื่อนออโตบอทของเขาที่ชื่อบัมเบิลบีออปติมัสพราม ผู้นำแห่งออโตบอทเคลื่อนไหวเมื่อได้รับการขอความช่วยเหลือจากแซม แต่การต่อสู้ของเขาอาจทำให้เหล่าออโตบอทต้องสูญเสียมากกว่าที่คิดเรื่องราวสุดระทึกที่นำไปสู่มหาสงครามครั้งสำคัญใน Transformer Dark of the Moon เตรียมพบกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดและนำหวัดหน้าหวาดหวั่นที่สุดสำหรับโลกและไซเบอร์ตอนใน Transformer Dark of the Moon ตอนอุบัติมหาสงครามถล่มจักรวาลนะครับ ก็ ใครที่อยากสัมผัส comic Transformer นี้ก็เป็นโอกาสและนั่นในราคาที่ สุดยอดนะตกเล่มละสิบกว่าบาทนะครับสี่สิบเก้าบาทเอง นะชุดนี้ผมเก็บมีเก็บไว้ละมาสิบปีที่แล้วเนี่ย
ตอนนี้
ตอนนี้ยังอยู่ครับเก็บไว้อย่างดี แต่ว่ามันออกมางี้ก็ต้องเก็บนะ อันนี้ชุดที่หนึ่งนะเล่มสี่ เล่มสามเล่มสองโห artwork เขาก็สวยนะ นะครับของชุดที่หนึ่งเล่มหนึ่งหน้าปกเขาก็นะ บงกชคอมิก Official Adaptation to Transformer Dark of the Moon นะสีสีทั้งเล่ม สี่สิบห้า บาท สี่เล่มจบนี่เป็น Shockwave เท่มากเลย Rising Storm กลางเนี้ยคงเป็นหนังสือที่ มันเหลือในสต็อกนะเอามาขายใหม่ แต่ก็โอเคฮะ Transformer Dark of the Moon นะครับ Look for Transformer Prime Transformer dot com นะครับ License by Hasbro Paramount นะ เดี๋ยวมาดู license กันว่ามันคุ้มแค่ไหน นะครับ นี่เป็นไง เปิดฉากมาก็บู๊เลย นะครับ พวกเขาคือผู้ต่อสู้โดยกำเนิด ผู้ปกป้องโดยกำเนิด ดูผ่านๆนะมันเยอะมาก อ่าลายเส้นสวยมากอะนะครับ นี่ Shockwave แต่ว่าไม่มีภาษาอังกฤษนะ เป็นภาษาไทย นะ นี่ next issue เล่มต่อไป เล่มสองนะครับ Bumblebee นะ Rising Storm Dark of the Moon นะโอ้บูแหลกอะ Shockwave นี่ฆ่าไม่เลี้ยงเลยนะครับ เราก็จะรู้ว่าตัวละครที่หายไปในภาค of the Moon น่ะมันหายไปไหน นะครับ เป็นเรื่องราวก่อนหน้าหนังภาคสามนะครับ บอกครั้งนะ Dark of the Moon นี่ Starscream นะครับ ตัวโปรดเลย Starscream Shockwave นี่ฝาแฝด ดูผ่านๆแล้วกันนะครับ ไปซื้อเอาเถอะ โอเคจริงๆอ่ะ คุ้มจริงๆ สี่สิบเก้า บาทเองได้ตั้งสี่เล่ม ปกติราคาขายมันเท่าไหร่ สี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ละเล่มอ่ะนะ แต่มันขายเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะ สองพันเจ็ด แล้วมั้ง ประมาณนั้น นะครับ นี่คุณยกได้ทีเดียวเลย สี่สิบเก้า บาทครบชุด ก็มีออกมาตอนนั้นนะ มี Foundation กับ Rising Storm ชุดนี้นะ ต่อไปดู Dark of the Moon นะครับ อันนี้ชุดที่สองนะ เป็น Dark of the Moon Foundation นะครับ บนดาวเคราะห์ไซเบอร์ตอนที่อยู่ไกลออกไป Optimus Prime เดินทางฟันฝ่าข้ามดินแดนอันทุรกันดารด้วยเป้าหมายเพียงอย่างเดียวคือฆ่าเมกาตรอน แต่เพราะเหตุใดเขาจึงต้องทำเช่นนั้น ครั้งหนึ่งทั้งสองเคยเป็นเพื่อนที่สนิทราวพี่น้องคลานตามกันมา โดยมีเซนติเนลพรามเป็นอาจารย์ทั้งสองมุ่งมั่นที่จะช่วยอาจารย์ รวบรวมไซเบอร์ทรอนให้เป็นปึกแผ่น โดยใช้ออสปาร์คแหล่งกำเนิดพลังชีวิตและฟื้นฟูโลกให้กลับสู่ความรุ่งโรจน์ แต่แล้วเมื่อดวงอาทิตย์ดวงใหม่คล้อยลับจากท้องฟ้าเป็นครั้งแรกเซนติเนลพราม ก็บอกความลับบางอย่างเกี่ยวกับออปติมัสนะครับ ความลับซึ่งจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล เมื่อเรื่องราวดำเนินต่อไปฉากพลิกผันอย่างพลิกผันใน Transformers Dark of the Moon Foundation เตรียมค้นพบความจริงอันขมขื่นเบื้องหลังการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกาแล็กซี่ นะครับ อันนี้เป็นภาค Foundation จะเป็นเรื่องราวของ Optimus Prime นะครับ Sentinel Prime แล้วก็ Megatron นะว่ามีความเป็นมาไง นะครับ เป็นเรื่องราวก่อนภาพยนตร์ว่าทำไมเขาถึงต้องมาสู้รบกัน นะครับ เล่มสี่นะ เล่มสาม Megatron เล่มสองให้ Ironhide เล่มหนึ่งนะครับ Official Adaptation to Transformer Dark of the Moon Transformer Dark of the Moon สี่สิบห้า บาทนะสี่เล่มจบ Foundation นะครับ มีขีดตรงนี้ก็คือว่าไม่ให้เอาไปขาย ใหม่ น่าจะสมัยนั้นนะนะหนังสือเก็บกับเหลือเยอะอ่ะสิบปีที่แล้ว นะครับ สายฝนแผดเผาผิวโลหะของข้า ห้าห้าห้า เมกะตรอน นะโอเค นี่เป็นดาวบนดาวไซเบอร์ตรอนนะเนี่ย นะครับเป็นเรื่องราวความเป็นมาของเมกาตรอน อันนี้เป็นเป็นหุ่นสภาพก่อนมาโลกนั่นเลยนะดูดิ ก่อนจะทันจะสแกนเป็นยานพาหนะบนโลก นะครับเมกาตรอนเนี่ยเมกาตรอนเห็นป่ะรูปแบบ ไซเบอร์ตรอนนะ Next issue เล่มสองนะครับ ไอรอนไฮไอรอนไฮนี่เป็นดีเซปติคอนมาก่อนนะครับ ผมเคยอ่านเล่มนี้ละ นะบอกประวัติว่าทำไมไอรอนไฮถึงมาเข้ากับ ออโตบอท นะ สำหรับคนที่ชื่นชอบ Transformer นะอยากจะสัมผัสรูปแบบ comic ดูก็ แนะนำเลยครับ รีบเจอต้องจัดเจอต้องจัด นะ Transformer Dark of the Moon นี่เมกาตรอน ลายเส้นสวยงามอ่านสบายตาครับ โอเคเมกาตรอน Next issue เล่มสามเล่มสี่ อันนี้จะเป็นเรื่องราวบนดาวไซเบอร์ตรอนนะ ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง ชุมชุม นะไอรอนไฮ นะครับเพื่อเซนติเนลพรามเพื่อเสรีภาพ ดีเอ็นนะครับก็ แนะนำนะ Transformer Dark of the Moon นะครับ Rising Storm กับ Transformer Dark of the Moon Foundation มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับชุดหนึ่งสี่เล่มชุดละสี่สิบเก้าบาท นะครับไปรีบไปหาเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ